กิจกรรมในแต่ละวัน ของแม่มะบวบและลูกๆของเขา ลูกก็ตัวโตมากๆเลย กินนมแม่มะบวบแบบ เมามัน บางทีก็แอบสงสารแม่มะบวบ ดูสิ ตัวจะเท่าคุณแม่แล้วเด็กๆเอ้ย ตัวยาวเท่าคุณแม่แล้ว แม่มะบวบ บางทีเหนื่อยๆก็แอบ ไปเดินเที่ยว ไปเดินเล่นสักพักแล้วค่อยกลับมาหาลูก อันนี้ กินเข้าไปลูกกินเข้าไป โอ้โห แต่ละตัว แต่ละตัว แม่มะบวบสู้สู้ มะบวบสู้นะ เลี้ยงลูกเก่งมากนะคะ แม่มะบวบ สุดยอดมากๆ เป็นกำลังใจให้คุณแม่มะบวบนะคะ แต่ละตัว กินเก่งกันเหลือเกิน ดู นมแม่มะบวบก็จะไม่ค่อยมีแล้ว เราก็เลยต้อง ให้น้องกินข้าวเพิ่มนะคะ ไม่งั้น น้องจะหิวตลอดเวลาสงสารแม่มะบวบ ไหนสมะแจะอยู่ไหนสมะแจะ สมะแจะก็เดินได้แล้วนะคะ น้องเริ่มแข็งแรงแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ FC น้องแข็งแรงแล้วเดินได้แล้ว พัฒนาการน้องอาจจะช้ากว่าเพื่อน แต่ก็คือยังเป็นตัวโดนอยู่ดี ตัวโดนรังแก เพราะว่าเพื่อนจะ เดินขาทางๆแปรๆเนาะ แต่ก็ยังดีกว่าเดินไม่ได้ แต่เพื่อนนี่โดยเฉพาะหมีควายนะคะ จะชอบแกล้ง นุ่มนิ่ม เพราะเวลาแกล้งแล้วเธอจะสู้ไม่ได้ หมีควายจะเอาเท้าเหยียบเอวไว้แล้วก็จัดการเลย เราก็ต้องคอยห้ามทับค่ะแต่ละวัน เป็น แม่ของแม่มะบวบ เป็นยายของหลานๆ ต้องคอยห้ามทับเวลาหลานๆทะเลาะกัน ต้องคอยห้ามทับเวลาเด็กๆทะเลาะกัน ห้ามกันทั้งวัน เดี๋ยวตัวหนึ่งเอง เดี๋ยวตัวหนึ่งอ่าง อ้าว กินอิ่มแล้ว อิ่มแล้วเลย อิ่มปุ๊บ ก็เล่นปั๊บ อิ่มปั๊บก็เล่นปุ๊บ มะบวบตู้สู้นะ มาบวบจู้จู้ มาบวบจู้จู้ จู้จู้นะแม่มาบวบนะ ลูกแม่มาบวบน่ารักทุกตัวค่ะ เตี้ยเตี้ย ตันตัน แม่มาบวบก็จะไป มาให้นมลูกเสร็จแล้วแม่มาบวบก็ไป เพราะว่าถ้าอยู่ด้วยไม่ได้น้อง เด็กๆจะรังแกแม่มาบวบโดยการกัดหัวนมแม่มาบวบเล่น แม่มาบวบก็เห็นเด็กๆอิ่มแล้วก็รีบลุกหนีค่ะ ไม่งั้นจะโดนลูกๆรังแก ลูกแกล้งคุณแม่ อยากเล่นกับคุณแม่เหมือนเด็กเลยค่ะ เล่นกับคุณแม่โดยการกัดหัวนมคุณแม่แล้วก็ใหญ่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  คุณแม่ก็จะมองด้วยความเบื่อหน่ายแล้วก็ลุกหนีไป <laughs> สมแตะ นี่นะคะ สมแตะเดินได้แล้ว FC ไม่ต้องเป็นห่วงน้องนะคะ เดินได้ปกติแล้ว ดื้อแล้วไม่ต้องห่วงน้อง อาจจะเป็นที่พัฒนาการน้องช้ากว่าเพื่อน เพราะเพื่อนนี่เดินได้วิ่งได้ตั้งนานแล้ว ตัวเองนี่เพิ่งเดินได้ แต่ก็ยังมีแบบว่าขาแปรๆถอยหลังลงบ้าง เวลาเดิน ตัวโดนในกลุ่มนะคะ ตัวโดนในที่นี้ก็คือจะถูกรังแกจากเพื่อนๆในกลุ่ม เพราะว่าเธอนุ่มนิ่มนั่นเองจ้า ไปแล้วจ้านุ่มนิ่ม เอาเดินค่ะเดิน เดินค่ะเดิน เดินโชว์ FC หน่อยแล้ว